เฉินทำอะไรเฉิน อาเฉิน
ตัวเน่า ฉันเน่า ฉันสบาย
อาเฉินนอนอาบน้ำเลยเหรอหืม
ฉันตัวเน่า
เฉินตัวเน่าทุกวันเลย
อาบซัก อาบไปซักเนี่ย
โยนลงเครื่องซักผ้าเลยรุ่นนี้
ลงเครื่องซักผ้าเลย โยนลงเครื่องซักผ้าเลย
เต้าหู้เต้าหู้มันจะเอาอันนั้นตุ๊กตามาให้แม่เล่นหลายรอบละมันก็ไม่เล่น
เต้าอยากอาบน้ำ
เต้าหู้ต้องรอไอจิแล้วล่ะ
เดี๋ยว มามาแม่ก็จะอาบให้เหมือนกัน
เต้าหู้อะนะ
อืมเดี๋ยวแม่อาบแม่ไปทำกับข้าวแล้ว หนูก็ไปทำกับข้าว
วายอาเฉิน เฉิน เฉินทำอะไร อาเฉินทำอะไร อาเฉินทำอะไร หืมอาเฉินทำอะไร